สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้นะคะ เวลานะคะ ใกล้จะหกทุ่มแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้อง รถเกี่ยวข้าวก็ได้ลงนาป้าอรเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ นะตอนนี้ก็ลงลอกแรกนะคะลอกแรก กำลังเกี่ยวนะคะ ทุกท่าน มืดนะคะ ทุกท่านมืดมืด มืดมากเลย เนี่ยก็เป็นรถนะคะ รถไถ ที่ลากรถเกี่ยวมาเนาะ ฮะ จ้าให้ใหญ่อยู่แต่ว่าหญ้าหลาย <laughs> ของอัน อันของไอหลอด เพิ่นดำเอาเนี่ยเพิ่นแล้วแล้วนี่เพิ่นกระถารถเกี่ยวว่าอันบ่ไหวเข่าพันเดียวกัน เขาเขาก็คอพันเตี้ยนั่นแหละ เกี่ยวข้าวกลางคืนนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ารถคิวยาวมากเลยนะคะ คิวยาวมากๆเลย วันนี้นะคะก็ ที่จองจองคิวก็ประมาณห้าหกเจ้านะคะ รถคันนี้จะไม่ได้นอนเลยนะคะ เกี่ยวยันสว่างนะคะ หญ้าหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งในคนน่ะหญ้า เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ ว่าจะได้กี่กระสอบ จะได้กี่อุ้ม <laughs> หญ้าเยอะมากเลยตรงนี้นะคะ โอ้ยหมากระไดบ่รับบ่นอนมานี่ ลีโอออกมาเลยออกมาเลย เดี๋ยวลงเป็นรองเท้ารถนั่นน่ะออกมาเดี๋ยวนี้เลยขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ลีโอขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย เห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะรถน่ะเดี๋ยวรถเหยียบขี้แบตนั่นน่ะขี้แตกนั่นน่ะโอ้ยน่ะ มาก็บ่รับบ่นอนบัดนี้ลงมา นั่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ น้องหมาพุ่นน่ะ ลงรอบสามแล้วนะคะทุกคน เร็วมากเลยนะคะ นาทั้งหมดนะคะมีอยู่เจ็ดล็อกนะคะเจ็ดล็อก แม่บ่เห็นหงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวกลางคืนเนาะค่ะเนาะ โอ้โอ้ตกกันแท่หน้า พ่อแม่พี่น้อง ป้องไป ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เกี่ยวข้าวตอนกลางคืนนะคะ โน่นค่ะ เจ้าของรถกำลังส่องไฟแล้วก็วัด วัดดูว่ามีกี่ไร่นะคะ มีกี่ล็อกนะคะ ตรวจสอบเดินดูนะคะคุณ เอฟ ซี ก่อนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะว่าจะได้กี่กระสอบ เป็นข้าวกขอนะคะ พันเตี้ย เบิกทางเด้อพ่อพี่น้องเบิกทางให้รถปิกอัพ รถปิกอัพเด้อค่ะเด้อ รถปิกอัพนะคะมารอรับข้าวนะคะ ไปส่งที่บ้านปู่ของย่าพานะคะ นี่ค่ะ ลูกหลานเนาะค่ะเนาะ ป้าอรก็จ้างนะคะจ้างให้เขามาช่วยขนนะคะทุกท่าน เพราะว่าต้องเบิกทางให้ รถลงมาได้เนาะ เด้อพ่อพี่น้องปิกอัพ ดันทางอยู่ ขาวนวลหลบรถ ขาวนวลหลบรถเลยหลบรถเลยออกมาเลยออกมาเลยโอ้ยส้นได้ลูกข่อยก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ยพ่อน่ะ ขาวนวลนะคะ น้องลีโอน้องขาวนวลโอ้ยแม่ขาวนวลอืม ตอนนี้ก็จะเทข้าวแล้วนะคะจะเทข้าวแล้ว รถปิกอัพก็กำลังลงมา นี่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังใจกระเพียบเด้อคนนะ น้องลีโอ อะลีโอขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเร็ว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  หลบรถเลยหลบรถเลยเดี๋ยวเป็น เป็นเกือบรถเดิมขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เลี้ยวมาแม่
อันนี้แม่ขาวนวลนะคะแม่ขาวนวล
เลี้ยว
เอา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  นั่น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 น่ะดูรถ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 ลูก อยู่มาหมอแม่แม่ห้ามลงไปห้ามลงไปคันนา อืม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  อันนี้ก็ ดันดันทางนะคะทางรถ รถปิกอัพนะคะ โน่นค่ะเพราะว่ายังยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จก็ได้ครึ่งนึงแล้ว ทั้งหมดนะคะทั้งหมด <laughs> <laughs> นี่นะคะเทแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ เจ้าของรถ รถเกี่ยวนะคะวัดดูแล้วนาป้าอรหกไร่นะคะหกไร่ นี่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะรอลุ้นค่ะ ว่าป้าอรจะได้ข้าว กี่กระสอบนะคะเป็นข้าวกอขอนะคะกอขอ จะพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ